ใครที่เป็นนายหน้าครับหรือลงทุนกับอสังหาไว้ครับให้ฟังข่าวนี้ให้ดีๆนะครับปรากฏการณ์อสังหาไทยคอนโดพลิกกลับครับบ้านมือสองมาแรงเรามาฟังเนื้อหากันครับ จะถูกแบ่งเป็น 10 ปรากฏการณ์อสังหาริมทรัพย์ไทยครับในปี 2565 การเปิดตัวโครงการใหม่ๆครับทั้งบ้านแนวราบและคอนโดมิเนียมจะเพิ่มมากขึ้นกว่าปี 2564 คอนโดจะมีสัดส่วนที่สูงขึ้นเนื่องจากมีสต็อกลดลงครับและราคาที่ดินนั้นแพงขึ้นอันต่อมาครับบ้านแนวราบยังคงได้รับการตอบรับจากผู้ซื้อเป็นจำนวนมากแต่ประเภททาวน์เฮาส์ยังคงมีอุปทานคงเหลือในตลาดมาก 3 ครับคอนโดมิเนียมเริ่มฟื้นตัวครับจากผู้ที่ต้องการซื้อเพื่ออยู่อาศัยและซื้อเพื่อลงทุนมากขึ้นอาจจะเป็นการลงทุน 2 กลุ่มหลักๆคือกลุ่มที่ไม่เกิน 1.5 ล้านบาทและกลุ่ม Luxury ครับและกลุ่มที่ 4 ครับโครงการที่อยู่อาศัยที่เกิดขึ้นใหม่ครับปรับลดโปรโมชั่นส่วนลดและของแถมมากมายครับเพื่อรักษาราคาประกาศให้อยู่ใกล้เคียงกับโครงการในปัจจุบัน และเราไปต่อกับอันที่ 5 ครับบ้านมือ 2 ที่ได้รับสิทธิประโยชน์จากค่าธรรมเนียมและมีราคาและทำเลที่สอดคล้องกับความสามารถของกลุ่มผู้ซื้อกลุ่มรายได้น้อยปานกลางคาดว่าการโอนกรรมสิทธิ์และบ้านมือ 2 จะขยายตัวต่อเนื่องตลอดทั้งปีโดยเฉพาะบ้านราคาต่ำซึ่งเป็นโอกาสสำหรับในการทำธุรกิจในบ้านมือ 2อันที่ 6 ครับภาวะสงครามรัสเซียยูเครนยังยืดเยื้อครับจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและภาวะค่าครองชีพของประชาชนอันที่ 7 ครับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเงินเฟ้อจากราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นจะส่งผลต่อค่าครองชีพที่สูงขึ้นและผลกระทบต่อการซื้ออสังหาได้เราไปกันต่อกับอันที่ 8 นะครับบ้านมือ 2 อาจเป็นสินค้าทดแทนบ้านใหม่ผู้ประกอบการบ้านใหม่ครับต้องให้ความสำคัญและสนใจศึกษาก่อนพัฒนา อันที่ 9 ครับราคาวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างที่เพิ่มสูงขึ้นการขาดแรงงานอาจส่งผลกระทบต่อการสร้างที่ล่าช้าแผนการส่งมอบที่ล่าช้าซึ่งอาจจะส่งผลกระทบปริมาณการโอนกรรมสิทธิ์อันสุดท้ายครับจากสภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้นขณะที่การฟื้นตัวรายได้ช้าหากมีการเกิด NPL หรือหนี้เสียเพิ่มขึ้นสถาบันการเงินอาจจะมีนโยบายสินเชื่อที่เข้มงวดต่ออีกในปี 2565 เอาไว้ในครั้งหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเจาะลึกหัวข้อต่างๆครับว่ามันมีความสำคัญยังไงกับอาชีพนายหน้าและจะทำยังไงเพื่อให้ได้เงินจากในวิกฤตต่างๆเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ